ขันหาเป็นที่ตั้งของมรรกของผลของะนิพานนารวมมณีมดที่จะได้มรรกได้ผลไ,ได้ะนิพานก็มาตั้งในขันหานี้และจะขึ้นชั้นฟ้าสวรรค์ก็มาตั้งขันหาถ้าไม่มีขันหาแล้วมันมทำอะไรก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ตั้งขันหาลงแล้วแล ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำสมาธิก็นเฌานสมาธิสมบัติหรือจะเจริญดิปสนาลงคันหานี่ทั้งนั้นนอกจากขันหานั้นม,มีอะไรทั้งหมดทำทั้งหลายที่ท่านเทศนาไว้มากมายเรู้ว่าแต่ออกไปจอยากขันหานี่ทั้งหมด ขันหาคือลูกกับนามลูกประขันรูปที่เห็นนีเลยตาแล้วนี่แหละ<ม>นามได้แค่เวทนาความทุกข์ความเจ็บความปวดหรือความสุขสบายกายสบายจิตหรือความเฉยนียเรียกว่าอุเบกขา แค่ี่้ริงกับความสุขนั่นแหละความสุขอย่างยอดเยียเ่ยมเรียกว่าอุเบกขาเนี่ยมันเรียกว่าเวทนาสัญญาคือความจดจําสิ่งที่ได้พบได้ผ่านได้ประสบพบผ่านมาจดจำไปน้มนานแสนนานบางทีเดยไม่รู้สึกตัว ก็โผลขึ้นมาที่เรียกอธิตาสยานอนาคตายานอติอาสยานนะั่นคือหมายความว่ราระลึกชาติหนหลังเก่าได้นั้นคือว่าสัญญาเก่าแก่แต่หลายพบหลายชาติมาแล้วยังจิตตามตัวของเราอยู่อธิอาสยานอนาคาอนาคตาานนะ่คืออนาคต ความรู้ในอนาคตว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นสิ่งนี้จะมีขึ้นในข้างหน้าวันหน้านั่นเป็นสังขารความปรุงมันแต่งขึ้นมาในตัวมาใน,นเวทนาเรียกว่าสัญญาความจดจำได้สังขารความปรุงความแต่งในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ปรุงแต่งคิดจะทำการทำงาน ประกอบมาชีพหรือสิ่งต่างๆประดิษฐ์คิดขึ้นมาแล้วก็ทําตามเรียกว่าสังขารถึงไม่ทําตามมันคิดเลกมันปรุงมันแต่งกันนั่นแหะมันในตัวสังขารสังขานี่มันแต่งกระทั่งให้เกิดพบเกิดชาติโดยที่เราไม่ตั้งใจสังขานั้นลึกซึ้งที่สุด แต่งให้เป็นพบเป็นชาติขึ้นมาก็ได้ถ้ายังมีแต่งู่ตาบใดได้เขายัางไงอนจากพบจากชาติตายนั้นเรามาเกิดไม่ได้คิดนึกว่าจะมาเกิดแะ่ามาปรุงมาแต่งเราเองยังได้มาเกิดวิญญาณคือความรู้สึกตัวความรู้สึกคันแรกพอพระศบ รูปตาประสบพบลูกเห็นขึ้่นมาเรียกว่าเห็นเพราะเห็นจะรู้สึกว่าเห็นเท่านั้นหายไปสัญญาณในวิญญาณเท่านั้นแล้วก็สัญญาเข้ามาแทนที่สังขารเข้ามาปรุงมาแต่งแทนที่เรื่อยไปแล้ววิญญาณคือมีแต่ความรู้สึกเท่านั้นน่ะไม่ทราบว่าดีว่าชั่วว่าหยาบวะละเอียดอะไรแล้วถ้านนุประมาเปรียบเหมือนกับ คนไปดูทองคำคนที่เห็นว่าทองคำเท่านั้นแหละแต่ไม่รู้จักว่าทองคำน้ำเท่าไหร่ไม่ทราบว่าเขาสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ทราบอหรือเนเป็นทองเก้ก็ไม่ทราบแต่ว่าเข้าใจว่าทองนั่นแหละเรียกว่าวิญญาณไอเรียกว่า วิญญาณวิญญาณในสังขารแต่วิญญาณอีกในหนึ่งซึ่งลึกซึ้งเข้าไปกว่านั้นอีกเอามวลเอามดทั้งขันหาและนะ้วเอาไว้ในพร้อมหมดคือวิญญาณปมติสนทิเอามวลเอารูปเอเวทนาสัญญาสั้งขารในหมดในนั้นหมดเลย คือมันไม่ประมวลเอามันก็ไม่ได้มาเกิดอาเป็นคนนะสิประมวลเอารวมเข้ามาในที่เดียวนั้นหมดจึงได้มาเกิดอาเป็นคนนั้นนั้นตัววิญญาณปฏิสนธิอวิญญาณท่านอุปมารูปไว้รานี้ว่าทังลูปก่อนลูปแปลว่า สลายแปลว่ามีอันแนปรปวนไปธรรมดาจะต้องแตกต้องสลายมันเรียกว่ารูปรูปก็คือลบลนั่นแหละมาจากลบลนั่นแหละในคำบาลีเีน่นว่าเอาอุเป็นโอเอาโอเป็นอาวะแปลว่าลบาเหมือนเข,เขาเขียนกระดานดำ แคนั้นต้องลบฉะนั้นเหมือนกันรูปเกิดขึ้นมาต้องดับศูนย์มีอันดับศูนย์นเป็นธรรมดาไม่เที่ยงมันทาวรนอันนั้นเรียกว่ารูปมันดับตั้ศูนไปทุกวันทุกวันมันแปรปรวนไปทุกวันรูปเกิดขึ้นมาแล้วนนั นี่อันแปรปวดไม่ได้ประการต่างๆอย่างนั้นแหละเวทนาเกิดจากนี้แหละเกิดจากรูปไปซะก่อนเจ็บปวดเมื่อยนู่นนี่แข้งขาเวายวะทุกสิ้นทุกส่วนนั้นก็ที่รูปนี่ทั้งนั้นถ้ามีรูปมันกม็มีเจ็บมีปวดอะไรหรอกรูปจึงเป็นบอกเกิดของเวทนา เป็นบอ่อเกิดของไม่ความไม่สบายเป็นบอ่อเกิดของเจ็บของของการเจ็บการป่วยผู้ซึ่งได้รูปมาแล้วจำเป็นจะต้องพยาบาลรักษาดังเคยอธิบายฟังว่ารูปนั่นอนะ่ะมันมีหลายเรื่องหลายอย่างที่จะต้องอธิบาย ที่เรียกว่าจตุจักจักรังนวทวารังจตุจักจังนั่นแปลว่าจักสี่คือยาบทสี่นั่นเองอยืนเดินนั่งนอนจักทั้งสี่นี่ต้องหมุนเวียนอย,อย่างนั้นต้องทำอย่างทำงานอย,อย่างนั้นนวทวารังมิทวารเก้า ตาสองหูสองจมูกอันหนึ่งจมูกสองปากอันหนึ่งทวานหนักทวานเบา,บารวมกันไปเป็นเก้าจริงทั้งหลายเรื่อนี้นั่นอุขาลันตังปะขลันตังไล่ออกไล่เข่าอยู่ตลอดเวลาคืออย่างตาจิอย่างตาอย่างนี้แหะ มันไหลเข้ามาก็คือรูปมันเองไหลเข้ามาแล้วก็ดับลงไปเสียงกิ่นรสในในจมูกวิ่งกายเหมือนกันทวานปากเที่ยวกรรันตังกระรันตังมันไหลเข้าไหลออกคือปากของคนเรานะี่มันต้องไม่มีที่เข่าหรอกไม่มีทั้งอื่นนอกจากปากแล้ว ไหลเข้าไปทุกวันทุกคืนไหลเข้าไปไม่อันใดก็อันหนึ่งนะเช่นข้าวน้ำอาหารทางกินทุกชิ้นทุกส่วนต้องเข้าไปช่องนี้ทังนั้นแล้วกไหลออกไปวาทะทะวรถาวรหนักเหมือนเหมือ,มอ,มอนมนกา ไอ้น้นำในทะเลหรือเหมือนกันน้ำในแม่คงเขาทิ้งอะไรลง,งบนในจอมมันก็ไหลลงไปคุณดิบลงไปข้างล่างท่านจงมาอุค่าต่างๆมาลาต่างๆไหลออกไหลไหลเข้าไหลออกอยู่อย่างนั้นถ้าไม่ไหลออกมันก็ทุกขเวทนาเกิดขึ้นมาอีกแหละถ้าไม่ไหลเข้าก็ทุกขเวทนาก็ ภาพงามอีกแล้วมันต้องไหลออกไหลเข้าอย่างนั้นล่ำไปแล้วเป็นตัวของใครละกันอย่างของไหลออกไหลเขาละนะ้านี่น่ะมันไหลยอยู่ในอย่างนั้นอยู่ล้ำไปมันเป็นของใครเป็นตัวของใครละกันไม่ทราบว่าตัวของใครไม่ทราบว่าอะไรเป็นอะไรแต่ไหลออกไหลเขาละนะ้าอย่างนั้นมันหลายอย่างหลายเรื่องรูป ที่จะอธิบายมากอะไรก็เกินจึงว่ามันมีครบมดในที่นั้นแต่พิจารณาให้เป็นนิพพานามันก็ถูกแต่พิจารณาเป็นสมถะก็ได้คือพิจารณาเป็นสมถะนั่นพิจารณารวมมือที่นี่ให้กำหนดออกกายนี่เป็นอารมณ์มาให้ออกจากกาย จิตมันต้งสงบกัที่กายเหมือนกันรวมกวัที่กายทท้งนั้นทีมันไม่ไปที่อื่นอยู่ด้วยความสงบพิารณาวิปัสสนาเมื่อก่อนอาการที่แยกออกไปด้วยระการต่างๆเห็นไม่ใช่ตนใช่ตัวเป็นจะชักว่าสิ่งหนึ่งซึ่งไหลเข้าไหลออกอย่อย่างนั้นมันเรียกวิปัสสนา มาเห็นแจ้งไปจากอย่างั้นเนี่ยเห็นชัดด้วยใจจริงๆทางภายนอกก็เห็นภายในก็เห็นภายนอกเราดูก็เห็นอย่างนั้นมันเป็นจริงอย่างนั้นภายในก็ชัดเจนว่าเรียกถึงรูปเรียกว่าลูกเป็นบอ่อเกิดของเวทนาทางปวงมมดต้องเกิดจากรูปนี่เป็นตนเหตุ เมือ่อลูกเจ็บปวดเมือ่อลูกไม่สบายมันกระ,กะทบกระเทือนทึงใจข้อใจผู้กครองเราอยู่บ้านอยู่เรือนมันรั่วมันฝนตกมันรั่วม,มันก็ต้องเปียกทั้งสิ่งของและตัวของตนของคนนั่นอยู่ไหนกันทีเห็นนั้นเยงว่ากายนี่จึงเป็นบอกเกิดของเวทนาเวทนาคราวนี้ มาลีจิรูปรมาสัญญาไปเวทนาพระประรูปรมาท่านอุปมาเปรียบเหมือนเวทนานะเปรียบเหมือนคลื่นกระทบฝังคลื่นน่ะเป็นรูปมากระทบฝั่งแล้วหายสลายไปเวทนาที่มันเกิดขึ้นมาความสุกขก็ดีทุกข์ก็ดี มันเกิดมาไปเไดียวไ,ไ,ไปดาก็หายไปไปเไดียวไ,ไ,ไปดาก็หายไปอันั่นก็นไม่ใส่ตัวของเราไม่ใส่ของของใครทั้งหมดทุกทุกความมีอยู่ในโลกอันนี้มันหายไปตา,าไปตั้งอยู่ไหนมันมาไม่ตายมาจากไหนพ่อแม่พี่นออ้องญาติวง์ตระกูลของมาอยู่ไหนก็ไม่สักเวทนา มันมากระทบด้วยใจนี่แหละไปยึดเอากระทบแล้วใจนี่ไปยึดไปยึดก็เลยเกิดเวทนาขึ้นมาถ้าจะอยู่นานก็พรายยึดนานมันอยู่ไม่นานก็เพราะยึดไม่นานปล่อยทิ้งแปเมือ่อเมื่อไม่เกิดมันเกิดมันมันระทบเพราะไม่ยึดมันก็หมดเรื่องกันไป นั้นเรียกว่าไม่เกิดขึ้นเวทนาเสียบมันจะขึ้นกระทบฝังสัญญาเปรียบเหมือนกันพยับแดดนาฬิกชิรูปรมาสัญญาแล้วมองดูแดดไกลๆเวลาแดดมันรอน้อนมันเป็นย,ย,ยิบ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 เป็นตนเป็นตัว รูปลางเวลาเดินเข้าไปไกลหายหมดเดินเข้าไปไกลมันไปอยู่นน้นข้างหน้ามันยิบแยบยิบแย,บ,ยบอย่างนั้นสัญญาคือเราไปจดจำนั่นนี้ต่างๆไม่มีตนมีตัวจริงแล้วไปจำอยู่ที่ใจของเราที่สังหักของนั้นไม่มีหรอก จึงว่าเป็นเหมือนก็มีไม่มีเหมือนก็มีถ้าใจเราไปยึดถ้าใจเราไปไม่ไปตกไปแต่งมันก็ไม่มีอะไรความจำก็ไม่มีอะไรจำว่านั้นวันนี่ว่าดีวิเศษวิโสงั้นอย่างนี้ว่าว่าหญิงว่าชายวาผู้กับคนอะไรต่างๆไปยึดต่างๆแต่แท้จริงไม่มีอะไร จึงว่ามันยากคนเราถ้ามีสัญญาอุตราก็จะต้องรักษาอุตรานะซึ่งจะให้มันติดถ้าไม่ม่ติดมันก็ไม่มีทำอย่างไงมันจะไม่ติดมันปราโกตงมันเห็นอยู่อย่างนั้นมันสิ่งที่ไม่ติดมันสำคัญตรงนั้นท่านเปรียบเหมือนกับไฟยับแดด วิญญาณนั่นอาย่กวิญญาณนังวิญญาณนี่เป็นมาย่างหลอกลวงด้วยประการาต่างๆอย่างที่อธิบายฟังแล้ววิญญาณในทังขารู้ทั้งตาลู้แล้วก็หายวับไปรู้ทั้งหูทั้งจมูกดินร่างกายลู้ขึ้นมาแล้วหายไป สิ่งอื่นมาแทนคือสัญญาสั้งขารมาแทนจต่วิญญาณนั้นรู้แล้วก็หายไปหายไปไม่ทราบไปอยู่ไหนนั่นโผล่นนโผล่นี้ปรากฏนนปรากฏนี้ก็วิญญาณนั้นหลอกลวงให้ดิ้นรนรุ่มหลงไปตามแต่ตัวมันันก็เป็นตัวตัวของมันไม่เป็นตัวตนของตนอะไรทั้งสักอย่างเดียว ราโคผมแล้วก็หายไปนี่แหละขันหาอยู่ในในิมดธรรมะทางปวงนอกเหนือจากขันหาแล้วไม่มีอะไรธรรมะพิจารณาขันหานี่แหละให้มันเห็นตามเป็นจริงขันหานหเกิดมาได้ขันหา เราไม่รู้เรื่องของขันหัมันยังควาอในขันหัจึงไปไม่พ้นจากขันหัตายจะเกิดตายจะเกิดในขันหักพระพุทธเ,เจ้าท่านรู้ขันหัพระพุทธเ,เจ้าสอนให้เห็นขันหัให้รู้เรื่องของขันหัหน้าที่ของรูปเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น หน้าที่ของเวทนาสัญญาทั้งขานนิยานเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นหน้าที่ของมันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของใครทั้งหมดท่านสอนให้รู้จักให้รู้เรื่องไม่ใช่สอนให้เอาเอามาเป็นตนเป็นตัวไม่ได้มันยึดไว้เถือเป็นของเราไม่ได้เป็นสักแต่ว่าขัน พิจารณาเธอพิจารณาไปตลอดชีวิตชีวามันก็ไม่หมดสักทีมันได้เกิดมีอยู่ในนั้นแหละหมดจากนี้ไปเกิดเรื่องอื่นหมดจากเรื่องอื่นไ<ม>ปเกิดเรื่องอื่นลองคิดดูวันหนึ่งวันหนึ่งเราอยู่ในที่เดียวนั่นแหะแต่มันไปร้อยแปดท่านประกาศเรื่องมันเกิดขึ้นแต่มันก็ไม่ได้อะไร เรื่องทั้งหลายแล้นนวนะพอหมดเรื่องแล้วันแล้ววันแล้ว,ว,วคืนไปทั้งนั้น,นจริงคัวพันทั้งหลายมดทางพวงมาเกี่ยวเนื่องถึงเรื่องตัวของเราทั้งนั้นตัวของเราก็ไม่ใช่ตัวของเราที่เรียกว่าขันหา ขันหาครับเป็นอันิจจังอย่างขันหาครับเป็นทุกขังอนตัตต่างอย่างอธิบายมาเนีเ่ยว่าขันหารวมเหมือนที่เดียวมดเราได้ขันหาได้ที่ว่าได้ของประเสริฐสูงสุดเราเป็นมนุษย์ที่มีขันหาดีวิเศษแล้วแต่หากว่าเราไม่มีปัญญาพิจารณาขันหายังไม่เป็นประโยชน์ มีปัญญาพิจารณาดังอธิบายมานี่ขันหาจะเป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่ทีเดียวพระพุทธเจ้าท่านสมเด็จมังกรนิพพานก็เพาะขันหาเขาเป็นพระพุทธเจ้าเรากะอง์ได้ขันหาสาวกหลายก็ได้ขันหาท่านจึงเอาขันหาพิจารณาจนให้สําเด็จมงกนิพพานสูงที่สุดก็อยู่ในขันหาท่านถ้าตามที่สุดเป็นโจรไ็นขโมย ที่ชอบจิตผมก็อยู่ในขันหานี่างั้นขันหาจะไม่ได้อีกขันหาคือมนุษย์ของเราจะไม่ได้อีกจะตามลงไปเร็วไปกว่านี้อีกเป็นสัตว์ในราชาในเปรตใสุรกายขันหาถ้าตามเร็วสามไปกว่านี้ถ้าทำดีคือก,ก็มีศีลมีสมาธิมีปัญญามีฌานสมาธิสมบัติจนกระทั่ง ถึงมางผลเดพผพานก็ออกไปจากกันหารนี้มีสันหาในทั้งนั้น